สวัสดีครับโค้ชแจ็คกี้ DooDee Academy ครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาสอนการติดตั้งโปรแกรม MT4 บนเครื่องเซิร์ฟเวอร์หรือคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับท่านที่ต้องการรัน EA หลายๆ พอร์ตในเครื่องเดียวกันนะครับ นะฮะสำหรับท่านที่ได้ลงทะเบียนกับทาง DooDee Academy นะครับสามารถที่จะลงทะเบียนได้โดยการขอลิงก์ลงทะเบียนจากผู้แนะนำหรือจากสื่อต่างๆที่ท่าน นะครับได้รู้จักนะครับก็มาลงทะเบียนได้ พอลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยครับให้ล็อกอินเข้าไปในระบบครับ หลังจากที่เราล็อกอินเข้าไปในระบบนะครับในบัญชี หน้าระบบหน้าแรกของ DooDee Academy มี EA ให้ใช้งานหลายๆตัวนะครับถ้าท่านต้องการรันพอร์ตท่านก็สามารถที่จะติดตั้งโปรแกรม MT4 ได้ โดยการเลื่อนไปที่เมนูหน้าแรกครับลงไปที่ข้างล่างสุดนะครับจะเห็น โปรแกรม MT4 ซึ่งโปรแกรม MT4 ของ DooDee Academy นะครับเราได้ทำเป็นไฟล์ Setup ที่มีทั้ง EA แล้วก็มีทั้ง Indicator ต่างๆที่จำเป็นที่จะต้องใช้นะฮะท่านสามารถที่จะคลิกดาวน์โหลดได้เลย โดยการดาวน์โหลด ของระบบ DooDee Academy นะครับไฟล์ที่เรา ให้ท่านดาวน์โหลดจะไม่ได้เป็นไฟล์ zip นะฮะท่านจะต้องใช้เว็บเบราว์เซอร์ตัว Google Chrome นะฮะเพื่อที่จะทำการดาวน์โหลดก็คลิกดาวน์โหลดได้เลยครับหลังจากนั้นครับไฟล์ดาวน์โหลดจะไปอยู่ที่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่าดาวน์โหลดนะ พอดาวน์โหลดเสร็จครับกดตรงนี้นะครับตกไอคอนแฟ้มข้างๆ History Download ครับ พอเปิดขึ้นมาท่านจะเจอไฟล์ตัวนี้ครับชื่อว่า DooDee StarTrader MT4 ให้ท่านกดดับเบิลคลิกได้เลยครับ เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับ Windows Protect Your PC นะครับเป็นการปกป้องการติดตั้งโปรแกรมเราก็กด More Info ครับเพื่อ Run Away พอเปิดขึ้นมาเรียบร้อยครับจะเจอไอคอนตัวนี้ครับชื่อว่า DooDee StarTrader MT4 นะครับเป็นการอัปเดตไฟล์เมื่อวันที่19เดือนกันยายนนะครับ19เดือน9ก็ รายละเอียด Contact ของ Line แอดของ DooDee แล้วก็ เว็บไซต์นะครับก็กด accept ได้เลย พอกด accept ปุ๊บก็จะเจอตัวนี้นะครับให้ท่านนะฮะกด extract ครับ หลังจากนั้นครับไฟล์จะ นำไปติดตั้งโดย ในโฟลเดอร์ MT4 หลังจากนั้นครับไฟล์จะถูกนำไปติดตั้งบน คอมพิวเตอร์ของท่านหรือบนเซิร์ฟเวอร์ของท่านครับจะปรากฏหน้าจอตัวนี้ครับหน้าจอตัวนี้ชื่อเป็นไอคอน สำหรับการ sync เข้าไปเพื่อทำการเปิดโปรแกรม MT4 นะฮะ ก็ท่านก็สามารถดับเบิลคลิกได้เลย พอติดตั้งเรียบร้อยนะฮะ ก็จะเป็นการรันตัวโปรแกรม MT4 ขึ้นมานะฮะ อันนี้ก็เป็น EAUnicorn นะ ท่านต้องมาลงทะเบียนตรงนี้ครับ เป็นการล็อกอินนะครับ ไอคอนจะขึ้นมาเป็นสีแดงก่อนนะครับ แล้วก็กด เพื่อล็อกอิน พอเราล็อกอินเรียบร้อยครับ จะเจอ ตัวนี้นะ เป็นไอคอนสำหรับล็อกอิน ท่านก็นำเลขพอร์ตของท่านนะครับ มาล็อกอินบน เครื่องได้เลย แล้วก็รหัสผ่าน แล้วก็เซิร์ฟเวอร์นะ เซิร์ฟเวอร์ที่จะติดตั้ง ในตัวโปรแกรมนะฮะ ก็กดล็อกอินได้เลยครับ ก็จะทำให้ ทาง MT4 เขาดึงสัญญาณจาก Broker StarTrader นะครับ เพื่อส่งสัญญาณในการซื้อขาย นะเราก็จะสังเกตเห็นว่านะครับ นี่คือ MT4 ที่เราติดตั้งแบบง่ายๆนะครับ เป็นเซตไฟล์ที่มีตัว EA นะครับ แล้วก็มี indicator ต่างๆ ที่จำเป็นจะต้องใช้ ในการเทรดนะ ก็เป็นตัวเซตไฟล์ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เรา เตรียมมาเพื่อให้เทรดเดอร์ในการเรียนรู้แล้วก็ใช้งานสำหรับตัวโปรแกรมกัน แต่สำหรับท่านใดที่ต้องการรันตัวโปรแกรม EA หลายๆตัวนะครับ โดยใช้พอร์ตที่ 2 พอร์ตที่ 3 ก็สามารถที่จะทำได้ครับ โดยที่ท่านเข้าไปตรวจสอบนะครับว่าโปรแกรม MT4 ที่เราติดตั้งเนี่ย ไปอยู่ในโฟลเดอร์ไหน คลิกขวาครับ ตรงไอคอนที่หน้าจอครับ ไปที่ Open File Location ครับ พอเปิดขึ้นมานะครับ เราจะเห็นได้ว่าตัวไอคอนตัวนี้ ที่อยู่หน้าจอเนี่ยเป็น shortcut ที่ sync ไปที่ Program Files นะครับ เขาจะไปดึงตัวนี้ ดึงข้อมูลที่ชื่อว่า terminal นะ terminal.exe นะ เป็นไฟล์สำหรับรันโปรแกรม MT4 ครับ ตัวนี้เป็นไฟล์สำหรับการรันโปรแกรม MT4 นะครับ เราจำตัวนี้ไว้นะ เราจะมาติดตั้งตัวโปรแกรม MT4 ตัวที่ 2 กันนะฮะ หลังจากที่ท่านรู้แล้วว่า ไฟล์ที่ติดตั้งนะครับไปอยู่โฟลเดอร์ไหน เขาจะอยู่ที่โฟลเดอร์ Drive C นะครับ Program Files x86 เราย้อนกลับไปที่หน้าโฟลเดอร์ของ x86 กัน เราจะเจอตัวนี้ DooDee StarTrader MT4 ครับ การที่เราจะเปิดบัญชีเทรดหรือ run MT4 เป็นพอร์ตที่ 2 เราสามารถคลิกขวาครับ เพื่อทำการ Copy ทั้งโฟลเดอร์ตัวนี้ได้เลยนะฮะ ไปวางในพื้นที่ว่างๆนะครับ คลิกขวาตรงพื้นที่ว่างๆ ตรงโฟลเดอร์ Program Files x86 คลิกขวา กดวาง กด continue เราจะ Copy โฟลเดอร์ทั้งโฟลเดอร์ของ DooDee StarTrader ตัวนี้ออกมานะฮะ เราก็จะได้โฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมา เราไปเปลี่ยนชื่อได้ครับ ไปเปลี่ยนเป็นพอร์ตที่ 1 พอร์ตที่ 2 เพื่อให้เราจำได้นะ เพื่อให้เราจำได้ พอเราคลิกไปที่โฟลเดอร์ตัวนี้ดับเบิลคลิกเข้าไป เราจะเจอไอคอนตัวนี้ครับสำหรับการรันโปรแกรมนะสำหรับการรันโปรแกรม นะฮะ เราก็สามารถคลิกตัวนี้เพื่อเปิดโปรแกรมก็ได้ครับนะ ผมจะคลิกให้ดูนะ แบบนี้ครับ เราก็เปิดรันโปรแกรม MT4 ตัวที่ 2 ขึ้นมาบนเครื่องคอมพิวเตอร์ของท่าน หรือบนเซิร์ฟเวอร์ของท่านได้เลย โปรแกรมตัวที่ 2 ก็จะถูกรันขึ้นมาครับ เห็นไหมตัวนี้ตัวที่ 2 นะ ตัวนี้ตัวที่ 1 ตัวนี้ตัวที่ 2 ครับ ท่านก็สามารถนำ Account อีก Account หนึ่งที่ไปขอเปิดบัญชีเทรดกับทาง StarTrader นะครับ มาล็อกอินบัญชีที่ 2 ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นการล็อกอินบัญชีที่ 2 นะครับ ก็ไม่ควรเหมือนกันนะฮะ ในแต่ละเครื่องก็ควรจะล็อกอินนะเพราะว่าบัญชีเดียวสามารถล็อกอิน MT4 ได้หลาย ๆ เครื่องนะ ก็สามารถที่จะทำได้ ทีนี้พอเราเปิดไอคอนตัวนี้มาปุ๊บเนี่ย เราจะสังเกตเห็นได้ว่า อ๋อ นี่คือโปรแกรมที่เขารันอยู่บนตัวโฟลเดอร์ตัวที่ 2 เห็นไหม MT4 ตัวที่ 2 แล้วก็มีการดึงตัว Terminal ขึ้นมา เราจะทำไอคอนแบบนี้ครับ เพื่อที่จะอยู่ในหน้าจอคอมพิวเตอร์ของท่าน เพื่อที่จะง่ายในการที่จะเปิดโปรแกรมครับ เราก็สามารถทำได้ครับ โดยการคลิกขวาตรงไฟล์ที่ชื่อว่า terminal.exe ครับ คลิกขวานะ แล้วไปที่ show more option เขาก็จะเปิดตัวนี้ขึ้นมา เราไปเลือกคำว่า send to แล้วก็ไปนี่ครับ icon create shortcut ก็คือไปสร้างไอคอน shortcut ที่หน้าจอ พอเราสร้างเสร็จเรียบร้อย เราจะได้ตัวนี้ขึ้นมา เป็นไฟล์ terminal นะครับ .exe เป็น shortcut นะ เราจะเปลี่ยนชื่อครับ เป็นพอร์ตที่ 2 เราไป copy ไฟล์เดิมมาปุ๊บ เราก็มาเป็นบัญชีเทรดที่ 2 นะ เราก็จะได้ไอคอนใหม่ขึ้นมาละ แต่ทีนี้ไอคอนมันไม่เหมือนกันใช่ไหม เราสามารถเปลี่ยนรูปไอคอนได้ครับ คลิกขวาครับ ไปเลือกตัวที่ชื่อว่า property นะ property กดคลิกขวาปุ๊บ เราจะมาเจอแท็บตัวนี้ครับ ที่ชื่อว่าแท็บ shortcut นะ แท็บ shortcut ตัวนี้ เราจะไปเลือก change icon กัน change icon ครับ กด change icon ปุ๊บ เราจะเจอตัวนี้นะครับ change icon browse ไปที่โฟลเดอร์ drive C ไปที่ Program Files x86 ไปที่ DooDee StarTrader MT4 2 ครับ เพราะว่าอันนี้คือไอคอนตัวที่ 2 เรามาเลือกตัวนี้นะครับ ที่ชื่อว่า terminal.ico เป็นไอคอนตัวสีเขียวๆนะ ถ้าท่านใดไอคอนกัน change icon ครับ กด 2 อันนะ แล้วก็เราก็กด Open ได้เลย ก็จะเลือกโลโก้ขึ้นมา กดโอเคครับ กด Apply กดโอเค เราจะได้ไอคอนตัวที่ 2 มาแล้วครับ เป็น MT4 ตัวที่ 2 เราดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลยนะฮะ นี่ก็คือ MT4 2 ตัวที่ติดตั้งอยู่บนเครื่องของท่านครับ เราติดตั้งได้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือวิธีการติดตั้งที่ง่ายที่สุดของเซตไฟล์ใน DooDeeAcademy ครับ ที่เราเตรียมไว้ให้สำหรับทุกๆท่าน ทีนี้หลายๆคนเนี่ย เวลาอยากจะรันโปรแกรม MT4 บนเซิร์ฟเวอร์ โดยใช้ EA หลายๆตัวนะครับมารันโปรแกรมนะครับ ท่านสามารถ ตรวจสอบได้นะครับว่า จะสามารถรันโปรแกรมได้ กี่ MT4 นะฮะ ก็ไปเช็คสเปคของคอมพิวเตอร์หรือเซิร์ฟเวอร์ของท่านได้ครับ ให้ท่านไปที่ตัวนี้ครับ แท็บข้างล่างนะฮะ แท็บข้างล่าง คลิกขวา คลิกขวาไปที่แท็บข้างล่าง คลิกขวาตรงนี้นะ แท็บข้างล่างของหน้าตัว Windows หรือเซิร์ฟเวอร์ของท่านครับ ไปเลือกคำว่า Task Manager ครับ กด Task Manager Task Manager เขาก็จะบอกว่าเครื่องของท่านในปัจจุบันเนี้ยเปิดโปรแกรมอะไรไปบ้างนะ ตอนนี้ผมเปิดหลายโปรแกรมไม่ว่าจะเป็น Google Chrome Line นะฮะ ตัว โปรแกรมต่างๆในการใช้งาน นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นบนเซิร์ฟเวอร์ของท่านก็จะเจอตัวนี้ครับ MetaTrader ที่รันโปรแกรมอยู่นะ รันโปรแกรมอยู่ ท่านสามารถตรวจสอบได้โดยการเช็คก่อนนะครับว่าเครื่องของเราเนี่ยตอนนี้มีระบบการประมวลผลเป็นยังไงบ้าง CPU ก็คือสเปคของคอมพิวเตอร์หรือเซิร์ฟเวอร์ครับ ที่จะรันตัวโปรแกรมนะฮะ ก็โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ ก็จะเป็น Core i 7 Core i 5 Core i 3อะไรเงี้ยนะฮะ หรือถ้าเป็นสเปคของ AMD ก็จะเป็น CPU นะฮะ ซึ่งเป็นระบบการประมวลผล ถ้าเป็นบนเซิร์ฟเวอร์ก็จะเป็น Windows Server หรือ Windows 10 นะฮะ Windows 10 ก็ไปตรวจเช็คระบบการประมวลผล ตัวนี้เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ขึ้นอยู่กับสเปคนะครับเราในการเลือกซื้อนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ เราเรียกว่า Memory Memory ก็คือ RAM ครับ RAM คือระบบการประมวลผลนะครับ ที่เอาหน่วยความจำมาทำการประมวลผลนะครับ ตอนนี้ CPU ของผมรันไป 21% ของตัวโปรแกรมทั้งหมด แล้วก็ Memory 27%เราก็จะเห็นได้ว่านะครับ MT4 ของเราตอนนี้แต่ละ MT4 เนี่ยรันหรือใช้สเปคในการรันไปกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะเขาก็จะแสดงผลตรงนี้ ถ้าเราไปเปิดคลิกเห็นไหมครับ เราก็จะเห็นได้ว่า นะฮะพอร์ต MT4 นะครับตรงกับเลขพอร์ตอะไรตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการใช้พอร์ตนี้เราก็คลิกขวาแล้วก็กด end task ได้ ก็คือหยุดการทำงานของเขา โปรแกรมก็จะถูกปิดไปนะฮะโปรแกรมก็จะถูกปิดไป ตอนนี้ผมรัน MT4 อยู่ 2 ตัวนะครับ บนเลขพอร์ตตัวนี้ ทีนี้เราไปดู performance ของเขาบ้างครับ performance ตัวนี้นะครับ CPU เนี่ยเวลาที่ระบบ การประมวลผลเนี่ยเป็นระบบแบบนี้นะครับ ว่าเครื่องของเราอ่ะเป็นแบบไหน ถ้าเกิดว่าตัว Memory ในการรันของเขาเนี่ยมันวิ่งขึ้นไปอยู่ข้างบนแบบนี้ แบบ peak ๆเลยนะครับ แบบสูงๆเลย 80 90 หรือ 100%เนี่ย แสดงว่าเครื่องของท่านมีการประมวลผล โปรแกรมที่ใช้งานบนเครื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะสูง มันก็จะ overheat เหมือนกับรถยนต์ของท่านครับว่าเวลาเครื่องมัน overheat อะระบบการทำงานมันก็จะไม่เต็มร้อย หลายๆ ระบบก็จะถูกการทำงานแบบรวน ถ้ารัน MT4 ก็จะค้างบ้างอะไรบ้างนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญนะครับ CPU ก็เลือกสเปคตอนที่สั่งซื้อครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือหน่วยความจำในการประมวลผลเราเรียกว่า RAM นะครับหรือ Memory นะฮะ โดยส่วนใหญ่ปกติที่เราซื้อคอมพิวเตอร์ ระบบการประมวลผลก็จะอยู่ที่ประมาณ8จิก16จิกนะ แต่เครื่องของผมตอนนี้ผมอัปเกรดกลายเป็น 48จิกนะครับ เพราะว่าใช้งานค่อนข้างที่จะเยอะ นะฮะ ก็ถ้าเขายังอยู่ข้างล่างนะครับ แสดงว่าประมวลผลเนี่ยของผม 28%นะครับ ก็ยังไม่เยอะ แต่ถ้ามันวิ่งอยู่ข้างบน 80-90%แบบนี้ มันก็จะทำให้ Memory หรือระบบการประมวลผลของคุณอ่ะมัน overheat เช่นเดียวกัน นะฮะ การออกคำสั่ง การสั่งซื้อมันอาจจะมีการตกค้างนะฮะ ท่านก็มาเช็คตรงนี้ ถ้าเป็นบนเซิร์ฟเวอร์ครับ ก็อยู่ที่แพ็กเกจที่ท่านซื้อครับว่าตัว Memory ตัวนี้โดยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่2จิก นะฮะ2จิก4จิกนะฮะ ถ้าเลือกสเปค Memory ที่เป็น RAM เนี่ยเยอะขึ้นไปเรื่อยๆ มันก็จะแพงขึ้นนะครับ ท่านก็เลือกแพ็กเกจให้เหมาะสมว่าแพ็กเกจที่ท่านซื้ออยู่เนี่ยสามารถรันได้เท่าไหร่ ถ้าเรารันไปตัวที่ 1 ครับ แล้วการทำงานของเขายังไม่เยอะ ก็สามารถรันตัวที่ 2 ได้ ถ้ารันตัวที่ 2 แล้วระบบขึ้นมาประมาณ 60-70 ไปแล้วเนี่ย ท่านดูว่าช่วงเวลาที่เขารันแล้วมัน peak กราฟวิ่ง ช่วงมีข่าวหรือมีผลกระทบอะไร ถ้ามันขึ้นไปถึงสูงๆแบบเนี้ย มันก็จะทำให้ระบบการประมวลผลมีการ ค้างครับของออเดอร์นะฮะ ก็ไม่สามารถที่จะ ติดตั้ง MT4 เพิ่มไปได้ ก็มาเช็คสเปคตรงนี้สำหรับท่านใดที่ต้องการรัน 2 พอร์ต 3 พอร์ต 4 พอร์ต บนเซิร์ฟเวอร์เดียวกันนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าระบบการประมวลผลตัวนี้จะต้องรองรับด้วยนะ อันนี้ก็คือการติดตั้งโปรแกรมแล้วก็การ recheck ครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ในการประมวลผลนะฮะ โอเค ก็ปิดไปนะ หลังจากที่ท่านติดตั้งเรียบร้อยนะ ก็จะมีไอคอนอยู่ที่หน้าจอเรียบร้อยละนะฮะ ทีนี้เราจะมาลบการติดตั้งกันบ้างนะครับ เวลาที่เราจะลบการติดตั้งนะฮะ ก็ปิด MT4 ไปก่อน ปิด MT4 ไป เราไปที่ไอคอนหน้าจอเหมือนเดิมครับนะสำหรับท่านใดที่ต้องการอยากจะลบการติดตั้งตัวโปรแกรม ตัวนี้เป็น shortcut นะ ที่จะ ไป sync กับตัว Program Files ที่เราติดตั้งไว้นะครับ ให้เราคลิกขวาตรงไอคอนหน้าจอครับ ไปที่ Open File Location เราก็จะมาเจอตัวนี้นะครับ เป็นโฟลเดอร์ที่ติดตั้งนะฮะ ก็ DooDee StarTrader MT4 ตัวที่ 2 ครับ กดคลิกตัวนี้ครับ จะถอนการติดตั้งก็มากด uninstall นะครับก็กด yes ทีนี้ตัวโปรแกรมครับเขาก็จะแสดงขึ้นมาครับว่า MT4 ที่ท่านติดตั้งตัวโฟลเดอร์ใน Drive C ตัวนี้นะครับ ท่านอยากจะลบข้อมูลต้องติ๊กตัวนี้นะครับ use delete use personal data personal data ตัวนี้กด delete ด้วยนะครับ ไม่งั้น history ไฟล์ต่างๆ ก็จะตกค้างอยู่ในเครื่องเป็น junk mail นะครับ เป็นขยะบนเครื่อง กด delete ตัวนี้ กด next กด yes ไฟล์ลบไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูโฟลเดอร์หน้าจอกันนะฮะว่าโฟลเดอร์หน้าจอจะมีการลบโฟลเดอร์ออกไปนะครับ ใช้เวลาแป๊บหนึ่งหรือกด refresh ครับโฟลเดอร์ก็จะหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้พอโฟลเดอร์หายไป เราก็จะมีไอคอนอยู่ที่หน้าจอใช่ไหมครับ ไอคอนตัวนี้มัน sync ไปที่โฟลเดอร์ที่เราลบไปแล้ว เวลาเราดับเบิลคลิกตัวนี้มันจะขึ้นแบบนี้ มันจะขึ้นบอกว่าไอคอนไม่สามารถที่จะไปลบไฟล์ตัวนี้ได้ ไปหาไฟล์ตัวนี้เพื่อรันตัวไฟล์ Terminal ได้นะครับ เป็นไฟล์เริ่มต้นของการทำงานของโปรแกรม MT4 เราก็กดนะครับแล้วเขาบอกว่ามันไม่มีแล้วต้องการ delete ไหมเราก็กด yes ครับ มันก็กด delete ออกไป ไอคอนก็จะหายไปนะฮะเราก็ไปดูตัวที่ 2 ครับตัวที่ 2 นะครับ ก็คือโฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ ถ้าเราคลิกเข้าไปมันก็จะเป็นไอคอนที่ชื่อว่า uninstall แหละถ้าเกิดว่าท่านไม่ได้เปิดตัวนี้อยู่ ท่านคลิกขวาก็ได้ครับ คลิกขวา ไปที่ Open File Location ครับก็จะมาเจอ location ตัวนี้นะครับ ในโฟลเดอร์แรกที่เราติดตั้งไปชื่อว่า DooDee StarTrader MT4 ไปที่ไอคอนตัวนี้นะครับ uninstall กด double click ครับ เขาก็จะขึ้นมานะครับ ให้กด yes เช่นเดิมครับ กด delete user personal data นะ กด next กด finish ตัวนี้ก็จะลบไปทั้งหมดนะฮะ แล้วก็จะเหลือโฟลเดอร์ที่อยู่หน้าจอ กด refresh นะฮะ โฟลเดอร์ตัวนี้ ก็จะหายไป ก็จะหายไป เป็นการลบ delete ละ เหลือไอคอนหน้าจอเหมือนเดิมครับ ถ้าเราจะลบนะครับ เราก็กดคลิกขวากด delete ได้เลยนะฮะโอเคนะทั้งหมดก็จะเป็นการสอนในเรื่องของการติดตั้ง MT4 นะฮะ แล้วก็ตรวจสอบสเปคของเครื่องในการติดตั้ง MT4 ว่าท่านจะติดตั้งได้เพิ่มกี่พอร์ต ก็ไปดูสเปคของเครื่องในการรันตัวโปรแกรม MT4 รวมทั้งนะครับบนเซิร์ฟเวอร์นะสำหรับท่านใดที่ต้องการรันโปรแกรมEA ของ DooDee เราหลาย ๆ ตัวก็สามารถที่จะไปตรวจสอบเซิร์ฟเวอร์ของท่านได้ครับนะคลิปนี้ก็สอนการติดตั้ง สอนการตรวจสอบ สอนการถอนการติดตั้ง MT4 บนเครื่องนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อย หากท่านใดมีข้อสงสัยก็ทักมาได้นะครับที่ Line @DooDee 2022 นะครับ เป็น Line ที่เป็น Line Support ของการติดตั้งตัวโปรแกรมนะครับ สอบถามกันมาได้นะฮะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ต้องลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ